ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน สำหรับคลิปนี้ก็จะนำข้อมูลที่ประชาชนคนลาว มาว่ากล่าวให้ร้ายมาพาดพิงบอกว่าเนื้อหาบางช่วงบางตอนของเพลงชาติไทยเป็นเนื้อหาที่ มีการยุยงส่งเสริมปลุกปั่นให้ประชาชนคนไทยเกลียดชัง ประชาชนคนชาติอื่น บอกว่าอย่างนั้นฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจฟังแล้ว รู้สึกหัวร้อนขึ้นมาทันทีทันใดเพราะว่า ตั้งแต่เกิดและจำความได้ ฟังเพลงชาติไทยเป็น ผมไม่เคยได้ยินเนื้อหาที่บอกว่า ให้ประชาชนคนไทยเกลียดชังประชาชนคนชาติอื่นและไม่เคยได้ยินเพลงที่มันยุยงส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยทหารไทยไปแย่งชิงแผ่นดินของประเทศเพื่อนบ้านผมไม่เคยได้ยิน แต่ที่เคยได้ยินได้ฟังได้รับรู้คือ เพลงชาติไทยเนี่ยปลูกฝังให้ประชาชนคนไทยมีความรักชาติรักศาสนารัก พระมหากษัตริย์ได้ยินเท่านั้นจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมนำเพลงชาติไทยมาเปิดให้พี่น้อง FC ได้ฟังและ จะนำเพลงชาติของเราเนี่ย มาเปิดให้พี่น้องได้ฟังด้วยมาร่วมกันวิเคราะห์ว่าเนื้อหาในเพลงชาติไทยมันมีวรรคใดตอนใดที่เป็นข้อบ่งชี้ว่า ทำให้ประชาชนคนไทยเกลียดประชาชนคนชาติอื่นและจะได้รู้ว่าเนื้อหาของเพลงชาติลาวเนี่ยมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรเพราะว่าเท่าที่ผมเปิดฟังก็ไปพบว่าบางช่วงบางตอนเนื้อหาในเพลงก็บอกว่าใช้สิทธิ์เป็นเจ้าผมก็เลยอยากถามว่าใช้สิทธิ์เป็นเจ้าเจ้าบ้าน เจ้าของประเทศหรือเจ้าอะไรผมไม่เข้าใจแต่หากเป็นเจ้าของประเทศจริง ทำไมปล่อยให้ประชาชนคนลาวเนี่ยได้ อพยพเข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทย ข้อมูลนี้นะครับมันน่าสนใจจริงๆพี่น้องผมก็เลยอยากนำมาให้พี่น้องได้ฟังได้ร่วมกันพิจารณา
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ชไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติทะเล พะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ก็จบไปเนาะพี่น้องสำหรับ เพลงชาติไทยพี่น้อง เนื้อหาเพลงชาติไทยชัดเจนพี่น้อง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล เห็นบ่เพลงชาติไทยเนื้อหาชัดเจน สอนให้ฮักชาติ ฮักสามัคคีฮักศาสนาฮักพระมหากษัตริย์ เนื้อหา ภาพประกอบในเพลงชาติไทยมีทุกภาค ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน มาอยู่ร่วมกัน แล้วเนื้อหาในเพลงชาติไทยบ่ได้สอนให้ เกลียดประเทศเพื่อนบ้านเกลียดประเทศชาติตะวันตก เกลียดประเทศนั่นเกลียดประเทศนี้ เนื้อหาในเพลงชาติไทยคนละอย่างกับเพลงชาติคอมมิวนิสต์ลาว
ชาติลาวตั้งแต่ใดมา ลาวถูกหัวหน้า สู้สู้ใจ หัวแม่หัวจิตหัวใจ สามัคคีกันเป็นกำลังเดียว เดียวพบกันก้าวหน้า ผู้สาสู่เกียรติของลาว ส่งเสริมใส่จิตเป็นเจ้า ลาวถูกชนเผ่าเสมอภาคกัน บ่ให้ทุกจังก่อพันและพวกไทยมาเข้ามาโลกกวน ลาวทั้งมวลสู่เอกราช อิสระภาพของชาติลาวไว้ ตัดสินใจ สู้สิ่งเอาใส่ พาชาติลาวไปสู่ความพัฒนา
เห็นบ่พี่น้องได้ยินบ่เพลงชาติลาว ຂຶ້ນຕົ້ນ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ແຕ່ວ່າປະຊາຊົນບໍ່ມີສິດທິເສລີພາບ ວິຈານລັດຖະບານ ຖືກຈັບ ຖືກອຸ້ມຫາຍ ກາຍເປັນກຸ່ມຄົນບໍ່ດີຕໍ່ພັກຄອມມິວນິດລາວ. ເນື້ອຫາເພງຊາດລາວເນາະ ທຸກຢ່າງດີເບິດ ເສຍຢ່າງດຽວ ບໍ່ໃຫ້ພວກຈັກກະພັດ ຍັງຢູ່ໃນສົງຄາມຢູ່ ຫົວຜູ້ນຳລາວ.